โอ้วันนี้เหมือนจะเจอผู้เล่นที่มีคะแนนขยับสูงขึ้นมาแล้วนะ เพราะว่าตัวผมก็มี ranking ที่สูงขึ้นนะ <laughs> แหม น่าเปิดเบี้ยสูงนะ แต่ว่าถ้าจะเปิดเบี้ยสูงเราต้องเปิดไปแล้วนะ ไม่เอาไม่เอา คือเปิดเบี้ยสูงเนี่ยหลายคนน่าจะเบื่อแล้ว มาเดินม้าขวาเต็มทรงบ้างดีกว่า โอ้ดีจัง เหมือนม้าขวาเต็มทรง เดินเรือแบบนี้แล้วกันนะ เขาเดินเบี้ยคู่ริมมา กินแล้วแหก เอาวะ เอาวะ มา เจอกันหน่อยเพื่อน อือหือ เดินถูกต้องแล้วเนี่ย ตานี้เป็นตาเดินที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ถือว่ามี มีภูมิหลัง <laughs> มีความรู้ <laughs> ในการเดินรูปทรงนี้เนี่ย เดินอะไรต่อดีอะ ไม่รู้จะเดินอะไรต่อเลย เดินเบี้ยไปสู่อีกสักตัวได้ไหมครับ ได้ไหม มัน มันจะดีไหม นี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย หวั่นใจอยู่เหมือนกัน ป้าบอยอ่ะ ใครแรงกว่ากันมา <laughs> ใครแรงกว่ากัน ป้าบเข้าไป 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 โอ้ยไม่เราก็เขาอะมาหมากแบบเนี้ย ป้าบโคนเข้าไป โอ้โหเขาจะเดิน เขาจะเดินอะไรเนี่ย เขาจะเดินหมามากดผมอีก หนักเหลือเกินนะเนี่ย ถ้างั้นก็แบบนี้ไปเลยกันนะ counterplay ด้วยม้าจับโคนไปเลยกันนะ ถ้าเกิดเขาแทงไล่โคนก็อัดโคนขึ้นไปเลยมา อืม ดมยาไปด้วย ไม่ไหว <laughs> เขาถอยโคนก็ปักเบี้ยเข้าไป ก็ลุยเข้าไป เอา แล้วมากินกันอย่างนี้เลยเหรอ มา กินกันอย่างนี้ก็มา ลุยกันไปตายกันไปข้างนึงมา มา อืม ถ้าเขากินมานี่แล้วก็ กินเบี้ยไปสักตัว เออ มา ถ้าเขาหงายเบี้ยก็ยังไงยังไม่ได้คิด น่าจะถอยม้าตานี้ เผื่อเขา เผื่อเขาลอยมาตานี้ใช่ไหม เผื่อเขาลอยมา ลอยมาจบเลยนะ เราน่าจะเดิน มาตานี้ ถ้าขึ้นด้านบน เขาก็จะเอาเรือมากดอีก ซึ่งมันก็จะคาราคาซังซ้ำซ้อนมาก ใช่ เอาไงดีวะเนี่ย เดินโคนประกบบนแล้วสวิงลงมาด้านล่างดีไหม เขากินตัดนี่ไม่ได้อะไร เราเอาเรือกินได้ เขาขยับนี่มาเรากินนี่โอเคหมดทุกอย่างเราเราบล็อกไว้หมดแล้วงั้นผมว่าเอาโคนสวิงขึ้นด้านบนแล้วก็ เฉียงกลับขึ้นเฉียงกลับลงมามาบล็อกฝ่ายตรงข้ามดีกว่า เขาจะเอาเรือลงมาอีกลำเขาไม่พอนะเขาไม่พอใจ อยากจะมาอีกสักลำนึงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ถ้าเราโดนลุกอย่างเก่งแล้วก็ต้องหลบขึ้นบนเข้าเรือมากดอีกเขาจะตีตามตีต่อมันจะวุ่นวายมากเพราะงั้นเราเอาเรือมากระหนาบตรงนี้ดีกว่า แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาเรือมากระหนาบตรงนี้อ่าว่าแล้ว ให้มันได้อย่างนี้ดิ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้นี่ ถ้าผมถอยลงมาเขาจะเอาม้ากินโคนทันทีซึ่งนั่นหมายความว่าก็ ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย ถ้างั้นก็ อ่ะถ้าไม่ตายสุดท้ายที่ปลายฟ้าแล้ว ต่อเรือทิ้งไม่ไปเลย ปัญหามันอยู่ที่เรือใช่ไหมก็ก็ต่อทิ้งไปเลยให้มันจบๆไปนะครับเพื่อนๆวิ เขาเอาเรือมามุดเล่นผมละ เราน่าจะถอยโคนก่อนเนาะ ดูแล้วท่าทาง ไม่ถูกสุขานามัยเท่าไหร่ถอยดีกว่า ถอยโคนไล่หมาเข้าไปครับหนึ่งหนึ่งทีจากนั้นก็อาจจะเอาเม็ดเสยทะแยงขึ้นไปครับ แล้วก็อาจจะเรือมาบล็อกมาดามอีกตัวอ๋อเขายุกว่ะ ยุคนี้ก็เอาเอาไอ้นี่กินเลย เรือกินกับพี่ ให้ไปเอาโคนกินพี่ ต้องเอาเรือกินอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะได้เอาขุนมาติดดามติดสอยห้อยตามตรงนี้ต่อ ถ้าเราขึ้นด้านบนเขาจะเรือลุกเรากินนี่เขาเรือลุกอีกทีม้าเราฟรีทันทีนะครับ เฮ้ยจะว่าไปมันก็ไม่ฟรีนี่เพราะว่าเรือลำนี้มันผูกอยู่เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาดิวดิวดิว คิดแบบชุยๆเลยเนี่ยอันนี้แบบชุยชุยจัดเลย <laughs> ชุยมาก ไม่ฟรีนะ เหมือนเราเรือมาวางมันผูกพอดีไหม เนี่ยยุกไปดิเนี่ยยุกไป <laughs> ยังไงก็รอดครับเพื่อนๆ หรือเปล่าวะ เขาจะยุกไปยุกมามันเนี่ย วุ่นวายเนี่ย ตอนนี้ตัวหมากมันเยอะมากละลานตาไปหมด อยู่ที่ว่าเราจะเอายังไงกับชีวิต ผมคิดว่านะเราน่าจะต้องต่อเรือทิ้งแล้วผมรำคาญเรือมากเลยขอสักตัวได้ไหมเราต่อทิ้งสักตัวไม่เอาแล้วไม่ไหววะ ไม่ไหวว่ะเพื่อนๆมันมันผมไม่ไหวว่ะ ต่อทิ้งเถอะ ถ้ามาแบบนี้ก็น่าจะถอยถอยผูกอะ ถอยผูกถอยผูก มีอะไรอะมาประเคนมา โอ้โห ให้ได้อย่างนี้สิ ลุก เขาน่าจะขึ้นด้านบน อืม ผมไม่รู้จะเดินอะไรเลย เก๊กซิมเลยตอนนี้ พอไหมตานี้ อืม หลีตาดูนะ ลุก กิน เขาควรกิน เราเรือวาง เขาลุก เราขยับ เขาลุกอีกทีไม่ได้ โอเค ยก อือหือ สวยงามตามท้องเรื่องครับตานี้ เขาเรือมากด หนึ่งทีใช่ไหม เราก็ ยก จากนั้นก็ต่อเรือนะ เราเล่นง่ายๆ <laughs> ง่ายๆ เอา ขยับหนี เขาน่าจะกินเบี้ย เชื่อผมไหม มาตามสั่งแน่นอน ยก ม้าผูกครับ พอดีเป๊ะ เขาน่าจะลุกตานี้ เราน่าจะขยับขุนมาตานี้ โอ้โห <laughs> เดาแม่นๆน่ะ เราก็ลุกตานี้ เดี๋ยวเขาก็ขยับขุนลงด้านล่าง ตรงเนี้ยเขาต้องเอาเรือตัวเนี้ยไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน อาจจะมาตานี้ อ่า หรืออาจจะมาตานั้น ยก แต่จบแล้วล่ะ ยก สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับใครที่อยากอุดหนุนหนังสือคู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าขวาปราบม้าเทียมเบี้ยคู่กลางก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่ดูลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ